สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน เอ้ยไม่ใช่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันมหิดลนะครับ กับผมนาย เราตายได้ก็เกิดได้ เราเกิดได้ก็ตายได้ ขอสวดคาถาเลิกหวยครั้งที่ หกสิบสี่ นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อคีทานังวรังคันทัง สีวลีจมหาเถรัง อะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพะโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา ภรัปปัตตา ปัจเจกานันจะยังพรัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพะโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ ข้าพเจ้าในเราตายได้ก็เกิดได้ เราเกิดได้ก็ตายได้ ขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมี ครั้งที่ หกสิบสี่ นี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์ พระศรีอริยเมตไตร ข้าพเจ้าพร้อมที่จะทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่แห่งนี้ ขอให้ข้าพเจ้าทำให้ประสบผลสำเร็จในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
ทุกคนต้องต่อสู้กับอุปสรรคของความที่ร่ำเรียนมา